การไปถึงระดับ 1,000 ประตู คุณต้องเป็นคนแรกที่ไปถึงหลัก 900 ประตูให้ได้ก่อน
แรงไม่ยั้งหยุดไม่อยู่เฮียโด้กะซัด 1,000 เม็ดบอลโลกแกทำไม่สำเร็จว่าเฮียโด้ยัง hurt แต่คนอย่างแกไม่เคยหันหลัง พร้อมทุ่มเทเต็มที่ให้ชาติของแก ให้ได้แชมป์ใหญ่ระดับทวีปเป็นอย่างต่ำอีกครั้ง พอบอลทีมชาติกลับมาเตะทีไรเฮียโด้เราใส่เต็มที่ เพิ่งกลายเป็นนักเตะคนแรกของโลกที่ลงเล่นเกมทีมชาติครบ 200 นัด ล่าสุดกดไปอีก 2 พาโปรตุเกสบ้านเกิดแก การันตีตัวไปลุยยูโร 2 ประตูล่าสุดทำให้เฮียโด้ยิงไปแล้ว 125 ประตูในนามทีมชาติโคตรเยอะ ตอนนี้เฮียโด้กำลังมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมเลย และในวัยนี้แกเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆในทีมชาติได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ในสนามแกสร้างสถิติ และทำลายสถิติไม่หยุดเลย อย่าลืมว่าแก 38 แล้วนะ เมื่อแกโดนท้าให้ยิงถึง 1,000 เม็ดรวมทุกรายการ แกรับคำท้าทันทีไม่มีหยอง
มันค่อนข้างยาก แต่มันเป็นเรื่องของความคิดและแรงกระตุ้นของผม ถ้าด้านร่างกาย ขาของผมปฏิบัติกับผมได้ดีเหมือนที่ผมดูแลร่างกาย เราจะได้เห็นกันผมคิดว่าผมไปถึงระดับนั้นได้แน่
เจ้าของ 1,000 เม็ดตอนนี้มีคนเดียวในโลกคือพนท่านเปเล่ผู้ร่วงลับ แต่1,000 เม็ดของเปเล่คือการอ้างว่ายิงถึงคืออ้างกันเองนั่นแหละ บอลทางการบ้างไม่ทางการบ้างนับหมด แต่ที่ฟีฟ่าบันทึกไว้ของเปเล่นั่นน่ะ มีเพียง 757 ประตู ซึ่งเฮียโดเราแซงไปนานแล้ว ตอนนี้แกยิงไม่หยุด นับได้ 857 ประตูในชีวิตค้าแข้งเฮียโดแกประเมินสภาพร่างกายตัวเองแล้ว ก็เห็นชัดเจนว่า ขอสัก 900 เม็ดก่อน ถ้าไปแตะ 900 ได้แล้ว1,000 เม็ดมันก็เป็นไปได้ นี่เป็นไง ใจแกมันสุดอยู่แล้ว ตอนนี้แกยังรักษาสภาพร่างกายได้ดีเหมือนสตาร์ฟไว้ ยังแข็งแรงยังพอโลดแล่นในเกมของแกได้ ข้างในใจแกก็อยากเล่นไปเรื่อยๆ แกตั้งเป้าค้าแข้งต่อไปจนถึงอายุ 40 ปีเป็นอย่างน้อย passion ยังเต็มปรี และรู้สึกมีความสุขที่ได้แสดงตัวตนออกมา ฉะนั้น1,000 เม็ดเป็นไปได้เชื่อจาน แต่น่าจะได้สักช่วงอายุ 40 ฟาฟาโนนและเอาเรื่อง